นะครับผมก็เลยทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Myhero Academia หรือ Strongest Hero กันนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับผมก็ มีตัวละครเข้ามานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของฮอกนะ ซึ่งอ่าไปเปิดกันครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะก็ น่าจะประมาณสาม สามสิบ น่าจะสามสิบกว่าใบนะครับผมก็มี แปดพันสี่ร้อย นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ เราก็จะไปเปิดครั้งแรกกันเลยแล้วกันครับผม กดซื้อไปครับผม แล้วก็ไปแบบทีเผลอเลยแล้วกัน ไปครับจังหวะนี้ ได้ครับเขียนว่าฮอกละกันครับผม ก็ไม่ครับปั๊บไปเลยครับ จะได้หรือเปล่านะ มาจังหวะนี้ วืบมาครับผม โอ้โห เป็นทางด้านของตัวละครใหม่ครับผม อาชิตะ อาชิโดะมินะครับผม แล้วก็เกลือครับผม โอ้โห เกลือจัดเลย จาน ก็ไปกันต่อรอบที่สองเลยแล้วกันแบบที่เผลออีกหนึ่งครั้งนะครับผม จะมาหรือเปล่านะรอบนี้ แล้วก็ไปครับผม นี่ครับผมมาเป็นปีกเลยครับ แล้วก็นี่ครับผมเป็นปีกฮอกมาครับจังหวะนี้ ได้เป็นทางด้านของคิริชิมะปื้อ เกลืออีกหนึ่งรอบ ฮัลโหลไปอีกหนึ่งครั้งเลยแล้วกัน ก็กดไปครับจังหวะนี้ มาแบบ มาจังหวะนี้จะเป็นอะไร แล้วก็กดไปเลยครับ เป็นตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้กดเพื่ออะไรครับ เป็นทางด้านของมิโดริยะมาหนึ่ง โอ้โหนึกว่าได้ครับผมเป็นมิโดริยะสองตัว แล้วก็เกลือ เฮ้ยแล้ว หมด คำจะพูดเลยครับแบบนี้ ก็น่าจะต้องเปิดทีละใบแล้วครับผมเดี๋ยว ก็น่าจะเปิดนอกคลิปนะครับผมก็ถ้าได้เดี๋ยว มารีวิวแล้วกันครับแต่ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกันครับ ก็โอ้โหมันเกลือเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ ก็ เกมที่ค่อนข้างเกลือเลยนะเกมนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็หมดแล้วครับผม แปดพันสี่ร้อย หายไปในพริบตาครับผม ก็ไปดู skill ของตัวละครกันหน่อยแล้วกันครับ ก็นี่ครับ skill skill พิเศษนะ แล้วก็ ulti ครับผมนี่จะเป็น ulti นะ คือถ้ามันใช้ ulti เนี่ยมันจะบินอยู่บนฟ้านะครับผม แล้วก็ยิง skill ก็แบบนี้เลยนะ กดค้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ไปฝึกเล่นกันได้ครับ แล้วก็ไปดูครับผม skill E ครับผมก็เป็นการยิงไปนะ นี่ครับผม เหมือนกับทางด้านของยอนดูเลยนะก็ ค่อนข้างที่จะคล้ายกันครับผม ก็มาดู skill W กันบ้างครับ นี่ครับผมกดไปหนึ่งครั้งแล้วมันก็จะ stun นะ นี่ครับผมก็ตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับผม แต่ผมอ่าค่อนข้างที่จะรอพวกอ่า World Mission Hero มากกว่านะ สามตัวนั้นมันโหดเอาเรื่องเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหมันเกลือแล้วครับผมคลิปนี้ เฮ้ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม ว้า ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆฮะคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะครับผม ลาไปก่อน bye จ้า bye จ้า bye ครับผม bye ฮะเจอปืนครับผม